สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักแล้วก็ขยายพันธุ์ต้นพุดร้อยมาลัยค่ะ ต้นพุดร้อยมาลัยนะคะ หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าพุดฝรั่งนะคะ ลักษณะของพุดร้อยมาลัยนะคะ ใบเขาจะ มอง คือพุดอะค่ะ ลักษณะก็จะเป็นพุดอะเนาะ ใบก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ส่วนดอกเนี่ยค่ะ พุดร้อยมาลัยเนี่ยเขาจะมี ดอกอยู่2แบบนะคะ ก็คือแบบที่ตูมไปจนร่วงเลยนะคะ กับแบบที่ ต้นเนี้ยคือต้นที่พอเขาออกดอกไปสักพักแล้วอะค่ะ เขาก็จะบาน แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนยังเล็กอยู่เนาะ ก็ยังไม่บานนะคะ เราก็เก็บไว้ทั้งสองแบบค่ะ ถ้าถามว่าพุดร้อยมาลัยเนี่ยเขาเอาไปร้อยมาลัยจริงไหม จริงนะคะ เขาเอาไปร้อยมาลัยกัน แต่ว่า ด้วยยุคสมัยเนี้ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ เป็นไม้โบราณเนาะ บ้านไหนที่ปลูกเอาไว้ร้อยมาลัยก็มีบ้างนะคะ แล้วก็ดอกบานก็ใช้ร้อยมาลัยได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นงานเฉพาะทางไปค่ะ ต้นนี้ถ้าใครอยากจะปลูกนะคะ ก็รดน้ำวันละครั้งนะคะ แล้วก็ แดดจัดตลอดทั้งวันได้เลยค่ะ เลี้ยงง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายเหมือนกันค่ะ จริงๆอ่ะต้นไหนถ้าขยายพันธุ์ยากอ่ะ ไม่ค่อยเอามาทำนะ เพราะว่ามันทำไม่ได้นะคะ ก็พยายามแบบทดลองหลายๆวิธีนะคะ อย่างเช่นต้นเนี้ย ก็ลองปักมาแล้วหลายรอบนะคะ ปักขึ้นก็เลยเอามาทำให้ดูกันค่ะ วันนี้เราจะขยายพันธุ์ต้นที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เป็นพันธุ์ดอกตูมเนาะ เรายังมีไม่มากนะคะ อยากจะขยายพันธุ์เก็บไว้เยอะๆค่ะ เราเลือกซื้อต้นที่สูงมากๆมานะคะ เพื่อจะได้ตัดได้เยอะๆ ก็ ใช้กิ่งประมาณ 10-15 เซนนะคะ ถ้าเราตัดปักกิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ พอเวลาที่ เขาเกิดรากแล้วเนี่ย เราปลูกแล้วแบบอีกแป๊บหนึ่งมันก็แบบโตเยอะเลยอะค่ะ พยายามเล็มยอดเขาออกด้วยนะคะ เล็มยอดเล็มใบออกเยอะๆ อย่างถ้าใครซื้อต้นกระถางเล็กแบบนี้มาค่ะ แล้วก็อยากให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ไปเลยนะคะ เขาก็จะโตง่ายโตเร็วขึ้นค่ะ อ๋อลืมบอกนะคะ ต้นพุดร้อยมาลัยเนี่ยค่ะ เขาก็จะมียางนะคะ อยู่ตลอดเลย ทั้งใบทั้งกิ่งอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราไปโดนเขาอ่ะ เขาก็จะปล่อยยางสีขาวๆแบบนี้ออกมาค่ะ ลืมแล้วว่านับได้เท่าไหร่ 3 4 5 6 7 8 ด้วยความที่เรามีแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ก็จะได้มาแค่8กิ่ง เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ การเลี้ยงต้นไม้เหมือนกันแบบว่าทำให้มันทวีคูณขึ้นมาเนาะ อันนี้คือดอกที่เหี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูดอกใกล้ๆก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปปักชำให้ดูกัน ทุกคนดอกที่เขาจะนำไปร้อยมาลัยอะค่ะ ก็จะเป็นดอกที่กลางๆนะคะ ที่เขาเหมือนแบบมีมุมที่ทำให้เข้าไป ร้อยติดกันได้ แต่ว่าดอกที่บานไม่ใช่บาน ดอกที่เต็มโตเต็มที่อะค่ะ ก็จะแบบว่าออกแนวอ้วนๆหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้แกลบดำเก่านะคะ อย่างเดียวเลย แล้วก็กระถางนะคะ 3 นิ้ว ก็ใส่แกลบดำลงไปนะคะ แล้วก็กดแน่นๆ ทีนี้ เราอะรู้เทคนิคมาว่าถ้าหากว่าเราอะทำให้ โคนมันเป็นปากฉลามอะค่ะ ก็กรรไกรคมๆ อย่างเงี้ยมันจะออกรากง่ายขึ้นนะคะ ลองดู พยายามอย่าให้มันทะลุก้นนะคะ ใบเยอะก็ตัดออกเลยนะคะ ด้วยความที่เราใช้แกลบเก่าอะนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรที่ไปพาให้เขาเน่าหรือเปล่า เราก็ป้องกันด้วยการใส่ยากันเน่าลงไปนะคะ เราใส่ประมาณ1ช้อนชาต่อ1บัวรดน้ำนะคะ กะเอา เดี๋ยวเราจะรดน้ำเขานะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในมุ้งเหมือนเดิม จะเป็นเรือนเพาะชำที่เราซื้อมาจากโฮมโปรนะคะ แล้วก็ แต่ถ้าใครไม่มีเรือนเพาะชำนะคะ เราไม่แน่ใจเราไม่เคยทำที่แบบไม่ได้อบมันไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้าให้ชัวร์เนี่ยนะแนะนำให้ทุกคนใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้นะคะ ใส่ไปทั้งกระถางเลยนะ แล้วก็รดน้ำเอาไว้ครั้งเดียวนะคะ ผูกปากเอาไว้แน่นๆนะคะ แล้วก็วางไว้ใต้ร่มไม้ค่ะ ก็ปักชำกันไม่ยากนะคะสำหรับพุดร้อยมาลัยหรือว่าพุดฝรั่งนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าออกรากแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปลูกให้ดูกันในคลิปปลูกไปเล่าไปนะคะ ถ้าพูดถึงช่วงปลูกไปเล่าไปนะคะ ถ้าใครอยากได้ให้เรานำ topic ไหนมาพูดมาเล่าให้ฟังกันนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ รวมถึงต้นไม้ด้วยนะคะ อยากให้นำต้นไหนมาปลูกมาขยายพันธุ์ให้ดูกันนะคะ คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครมีคำถามข้อแนะนำนะคะ แนะนำกันไว้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ